สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เรามาชิมห่อหมกข่าวกันในวันอาทิตย์นี้นะคะ ข่าวเก็บตกหมกนาดงดอกกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ มีข่าวเล็กๆน้อยๆมา มาคุยมาเขี่ยมาแหย่มาเย้ากัน เดี๋ยวไปดูค่ะว่าอะไรคือข่าวแรกนะคะ ค่ะข่าวแรกเราไปกันที่นาดงดอกนะคะ ไปดูเบื้องหลังแท่นบวงสรวงที่เขาอุตส่าห์ใช้อิฐดินประสานนะคะ ขึ้นลายอะไรอย่างดีสวยงามราคาแพงด้วยนะคะทำเป็นแท่นบวงสรวง แล้วก็เตรียมกันว่าเดี๋ยวพอปูแผ่นตรงนี้เป็นตัวรองรับนี่ด้านในก็จะปล่อยเอาไว้และเป็นที่เก็บของอะไรอย่างนู้นอย่างนี้กัน ปรากฏว่าอย่างที่เราเห็นทำไม่เสร็จค่ะ ขึ้นเป็นแท่นเอาไว้ แล้วก็เลยเอาไอ้โต๊ะแท่นบวงสรวงเก่าเนี่ยเอามาสวมซ่อนไว้ ข้างในด้านใน ซึ่ง เราเห็นด้านหลังแล้วเห็นด้านหน้าก็ดูสวยงามดีเพราะมันปกปิดไปหมดแต่ด้านหลังนี่โอ้โห มันเป็นอะไรที่เห็นว่าคนพวกนี้ทำงานจับจดไม่มีอะไรเสร็จสักอย่างหนึ่งค่ะดิฉันอยากจะแนะอย่างนี้นะคะว่าคุณยังเหลือเวลาอีกไม่มากถ้าคุณติดคุกไปนานนั้นจะกลายเป็นอะไรไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก่อนจะถึงสามสิบเอ็ดตุลาเลือกเอาสักชิ้นหนึ่งค่ะทำให้มันเสร็จสมบูรณ์ จะเลือกอิฐตัวหนอนนะคะปูให้เต็มปูขอบอะไรให้เต็มก็ได้หรือจะเลือกยอดศาลพระพรหมก็ได้เอาให้มันเสร็จหรือจะเลือก ลานแท่นบวงสรวงก็ได้เอาให้มันเสร็จเลือกสักอันหนึ่งค่ะเอาให้มันเสร็จแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จจริงๆสักอันหนึ่ง เพราะว่า ถ้าเข้าคุกไปแล้วเนี่ย ไอ้นานรกอันนั้นเนี่ยมันก็จะลุ่งลิ่งล่องแล่งอยู่อย่างนั้นจะไม่มีทางสำเร็จค่ะ ยกเว้นว่านาคาบุรีจะมาเซ้งไปแล้วก็ลงมือทำต่ออันนี้อาจจะได้อยู่แต่เวลาคุณจะมาซื้อคืนเนี่ยแพงหน่อยนะคะแพงหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปเข้าคุกกันทั้งสองคนผัวเมียเนี่ย ทำอะไรสักอย่างให้มันเสร็จให้ลูกได้ภูมิใจว่าในที่สุดพ่อกับแม่กูก็ทำอะไรสำเร็จกับเขาเป็นเหมือนกัน ค่ะในที่สุดในที่สุดน้ำตาลเปรี้ยวก็ออกมาไลฟ์เปิดหน้านะคะ ภาพที่สองคือเป็นภาพของตัวเธอจริงๆส่วนภาพหน้าปกก็มีใช้แอปบ้างก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรับกันได้อยู่เป็นภาพปัจจุบันแต่ก็มีการใช้แอปอันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ตัวจริงๆก็คือในภาพที่สองนี่นะคะ ดิฉันถึงได้พยายามให้กำลังใจเธอว่าออกมาเถอะ การที่เราเอาออกมาอย่างนี้เนี่ยมันสร้างความน่าเชื่อถือ ดิฉันดีใจที่น้ำตาลเปรี้ยวเขากล้าหาญต้องยอมรับน้ำใจเธอนะคะ เธอไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไม่ได้อ้วนอะไรนักหนาเพราะฉะนั้นอย่าไปบูลลี่เธอค่ะ ให้เธอออกมา เธอมีความเชื่อในเรื่องตรรกะในเรื่องไก่ป่วยเป็นสิทธิ์ของเธอค่ะ แต่อย่าไปบูลลี่อะไรเธอต้องยอมรับความกล้าหาญของเธอนะ ต้องยอมรับความกล้าหาญของเธอ วันหนึ่ง เธอจะรู้ว่าการที่เราไม่ต้องไปปกปิดอะไรเนี่ยมันสบายใจมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้ววันนั้นเธอได้ก้าวออกมาแล้วดิฉันคิดว่าก่อนหน้านั้นเขาคงกลัวอยู่พอสมควร กลัวว่าคนจะติดกับรูปลักษณ์กลัวว่าคนจะยึดถือแต่จริงๆแล้วไม่เห็นไหมคะแฟนคลับเขาก็โอเคตัวดิฉันเองเป็นฝ่ายตรงกันข้ามยังโอเคยังดีใจด้วยเลยว่าเธอก้าวข้ามความกลัวนั้นมาได้เธอเก่งมากค่ะ และอยากให้เธอเก่งยิ่งขึ้นด้วยการก้าวข้ามความรักที่ทำให้คนตาบอดแล้วมองเห็นเนื้อแท้ของนาทีใจบุญมองเห็นเนื้อแท้ ของจำเลยสองผัวเมีย เธอจะเก่งยิ่งขึ้นถ้าเธอก้าวข้ามความรักตรงนั้นมาได้แล้วมองจริงๆมองตัวตนของนายนาทีใจบุญให้ชัดๆว่าเขารักชัยพลจริงหรือ หรือว่าผลประโยชน์ล้วนๆ ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะเป็นข่าวที่ดิฉันเข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปที่ไอ้ขาหมูเอาเรื่องของท่านผู้รู้ มาว่าอียาโดนต้อนจนจนมุมอย่างนู้นอย่างนี้เดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟังว่าดิฉันตอบเขาว่าอย่างไรนะคะ ดิฉันเคยตอบพวกคุณเคยอธิบายพวกคุณอย่างไรดิฉันก็ตอบอย่างนั้นเหมือนกันทุกครั้งค่ะ ดิฉันก็เริ่มด้วยการหัวเราะหุหุ แล้วบอกว่าโพสต์ของใหม่นั้นเป็นการยืนยันว่าอีฉันมีบุญคุณกับไอ้พวยพ่อของพวกคุณจริงๆอีฉันทำหน้าที่เต็มที่ในฐานะทีมทนายของไอ้พวยแม้จะรู้สึกว่าไอ้เวรนี่เจ้าเล่ห์และพูดไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ถ้าคืนที่มันเข้ากรุงเทพไปมอบตัวไม่ได้อีฉันออกมาสับขาหลอก ไม่ให้มันโดนจับกลางทางคงเข้าปิ้งไปแล้ว อีฉันทำเพราะมีหน้าที่รับผิดชอบต่อลูกความของทีมวันที่มันสุขส่งกลับมาการซักถามการคัดค้านการประกันตัวตรงนั้นข้อมูลส่วนใหญ่ฉันเป็นคนจัดเตรียมและส่งให้จนศาลให้ประกันตัวชัยพลวันนั้นถ้าไม่มีทนายตั้มไม่มีทีมงานรวมถึงอีฉันด้วยไอ้พวยต้องสู้คดีในคุกค่ะดังนั้นสิ่งที่ดิฉันทำดิฉันทำตามหน้าที่ที่ต้องมีต่อลูกความของทีมแม้ว่าทนายตั้มจะทำฟรีนะคะ แถมยังต้องจ่ายค่าเดินทางต้องควักจ่าย ค่าที่พักค่าอาหารบางมื้อเอง มีแค่บางมื้อที่อีเถิกจ่ายให้พวกคุณจะหัวเราะก็เชิญอีฉันช่วยพวยรอดมาได้ครั้งหนึ่ง วันนี้อีฉันจะทำทุกวิถีทางให้มันรับกรรมและเข้าไปอยู่ในที่ที่มันควรจะต้องรับกรรมค่ะ นี่ค่ะดิฉันตอบไปอย่างนี้นะคะ ถ้าคนที่ อ่านแล้ว นึกตามบ้างจะรู้ว่าดิฉันมีบุญคุณกับไอ้พวยจริงๆการที่มันมานั่งทวงแจ่วบองเป็นวรรคเป็นเวรเนี่ยมันเป็นการเนรคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะแค่แจ่วบองแต่ดิฉันช่วยมันขนาดไหน หลักฐานก็มีอยู่ที่ใหม่ชาละวัน เอาออกมาให้ดูว่าดิฉันช่วยเขียนโพสต์ช่วยอธิบายช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่อย่าบอกว่าดิฉันตอแหลกับคำนะคะไปอ่านโพสต์ให้ดีๆในเรื่องของ เส้นขนเส้นผมเนี่ยดิฉันอธิบายไว้อย่างไรแล้วดิฉันก็ได้อธิบายไปแล้วว่าในตอนนั้นเราพูดกันถึงแค่ซินโครตอนแล้วเรามองว่าถ้าตรวจแค่ซินโครตอนอย่างเดียวเนี่ย ชัยพลจะมีทางรอดดิฉันถึงพูดเสมอว่า โอกาสยกจะมีสูงหรือไม่นั้นต้องรอดูว่า พอถึงพยาน นิติวิทยาศาสตร์เนี่ย จะมีอะไรออกมาบ้าง ดิฉันดีใจนะคะที่รู้ว่ามีการแยกธาตุเส้นผมเพราะมันจะไปเสริมซินโครตอนสองอย่างนี้รวมกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะฉะนั้น สวยแน่ไอ้พวย ค่ะดิฉันเห็นไอ้ขาหมูมาเล่านิทานสาวบ้านนอกหลงแสงสีอยากไปเข้ากรุงเทพไปเที่ยวเธคเที่ยวผับอย่างนู้นอย่างนี้นะคะดิฉันก็เลยเออมันเลยปลุกความเป็นนักเขียนเป็น นักเล่าเป็นนักพูดของดิฉันขึ้นมาดิฉันก็อยากเล่านิทานอีเหล่าเกี้ยเหมือนกันค่ะ อีเหล่าเกี้ยสามผัวนะคะที่ผัวที่สามเนี่ย ได้ผัวที่สามเพราะว่าถูกหลอกด้วยโฉนดทิพย์น่าจะรู้นะว่าไอ้คนอย่างนี้มันจะมีโฉนดยี่สิบไร่ได้อย่างไรปรากฏว่าอีเหล่าเกี้ยนี่ก็อ้าขาทันทีค่ะโฉนดมาขาอ้าพรึบโฉนดมาขาอ้าพรึบนี่ยังไม่ทันเห็นโฉนดก็อ้าก่อนเลยนะคะเป็นนิทานค่ะเป็นนิทานอย่าไปคิดอะไรมากนะคะอีเหล่าเกี้ยเนี่ย แม่ก็อีลุปตุกปองมากับกับคนงาน ลูกจ้างในร้านเย็บผ้าโหลของตัวเองนั่นแหละค่ะของยายนะคะก็เนี่ยเออของแม่สิ ตัวแม่ก็อีลุปตุกปองมาอีตัวลูกอีเหล่าเกี้ยพอได้ลูกอีเหล่าเกี้ยก็เชื้อไม่ทิ้งแถวเขาก็อีลุปตุกปองมาแต่งวดนี้ผู้ชายเขาไม่รับค่ะ เลยได้ผัวที่สองมารับเลี้ยงจากนั้นผัวที่สองเป็นคนดีเกินไป มันไม่แซ่บอยากได้แซ่บๆก็เลยไปเจอผัวคนที่สองก็บอกมาสิเธออ้าขาสิจ้าเดี๋ยวเอาโฉนดเสียบให้เอาโฉนดเสียบให้อูอีเหล่าเกี้ยอ้าทันทีค่ะปรากฏว่าโฉนดทิพย์จะเสียบเข้าไปแล้วไอ้ที่เสียบมันไม่ใช่โฉนดเนี่ยสิแต่เสียบเข้าไปแล้วสนุกนะคะนิทานเรื่องนี้สนุกกว่าเรื่องสาวบ้านนอกอยากไปเที่ยวเทคอีก เดี๋ยวถ้าอยากฟังให้จบเล่ามาอีกค่ะนิทานเดี๋ยวที่ฉันจะเล่านิทานเยอะๆเล่านิทานอีเหล่าเกี้ยเยอะๆค่ะ ระวังนะคะแม่อีเหล่าเกี้ยก็อีลุกตุกปองอีเหล่าเกี้ยก็อีลุกตุกปองระวังนะคะลูกอีเหล่าเกี้ยก็จะอีลุกตุกปองเดินตามรอยเท้าแม่หรือเปล่าระวังให้ดีค่ะ คือน่าจะหมดคอนเทนต์นะคะน่าจะหมดคอนเทนต์ตอนนี้คอนเทนต์ปลอมตัวใส่วิกอะไรเงี้ยฮิตมากดิฉันเห็นแล้วสมเพชเวทนาสลดสังเวชจริงๆมึงเล่นคอนเทนต์สวดมนต์ปราบอียานยังยังดูเก๋กว่าเยอะเลยนะยังดูฉลาดกว่าเยอะเลยค่ะก็ คนพวกนี้ตอนนี้ต้องทำคอนเทนต์อย่างนี้ค่ะมันฝืดมันมันฝืดเคืองทำมาหากินไม่ได้ต้องเล่นคอนเทนต์อย่างนี้จริงๆเพราะว่าพวก ในนาไอ้ตาเหลืองเองก็ออกมาบ่นว่าอาหารการกินในโรงครัวก็ฝืดเย็นนี้อาจจะไม่ได้กินข้าวคือไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยมีของกินไม่ค่อย แต่ละคนได้นู่นได้นี่กันก็ไม่มากยอดวิวก็ไม่มีทุกอย่างมันฝืดเคืองจนต้องปล่อยให้เอ่อ ทำไปเหอะจะทำคอนเทนต์อะไรก็ได้จะฟาดใครอะไรก็ได้เพราะว่า มันไม่มียอดมันไม่มีคนดูทุกอย่างมันตกหมด แบบนี้แหละค่ะถึงต้องทำตลกโปกฮาไปเรื่อยๆไปปีนขึ้นต้นทุเรียนแล้วก็อุ้ยออกแล้วสองลูกคงเห็นไข่ไอ้พวยนั่นแหละค่ะ แล้วก็ทำเป็นศาสตร์เป็นผู้รู้ว่านี่ที่แทงออกมาเนี่ยนะเป็นช่อดอกนะ ไม่ใช่มั้งพวยอันนั้นเป็นยอดอ่อนค่ะ <laughs> ดิฉันปลูกทุเรียนมาทั้งสวนดิฉันรู้อันนั้นไม่ใช่ช่อดอกนะคะอันนั้นเป็นยอดอ่อน <laughs> มันเป็นใบที่แทงออกมาค่ะเหมือนกับเขาจะงอกเป็นใบขึ้นมาเดี๋ยวก็จะเป็นกิ่งไม่ใช่ช่อดอกช่อดอกช่อดอกทุเรียนไม่ไม่ออกเป็นแบบนั้นหรอกไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวคอยดูเถอะเดี๋ยวคอยดู หลายคนที่คิดว่าเนี่ยเป็นช่อดอกแล้วมันก็จะแทงใบออกมา <laughs> นี่แหละค่ะ ตอนนี้พวกเขาขาดแคลนกันจริงๆ ทุกอย่างมัน ยังไงล่ะ มันฝืดเคืองอาจจะเป็นเพราะผลพวงที่ ทำอะไรโกงวัดไปหากินกับเรื่องบุญบุญอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะขนาดเอ่อเรื่องขนมจีนเมื่อวานที่ที่ฉันบอกว่ามีการตักเอาไว้อนุวัฒน์ก็ยังต้องขึ้นมาอธิบายว่าขนมจีนเนี่ยพวกตัวเองออกทุนออกเงินกันดิฉันเชื่อว่ายูทูบเบอร์ที่ออกเงินเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเงิน เอฟ ซี โอนมาให้ค่ะ ยังได้ยินพูดอยู่เลย เอฟ ซี โอนมาให้ไปสั่งขนมอย่างนู้นอย่างนี้มานี่แหละค่ะพวกคุณทำบุญไม่ใช่เงินคุณเองเงิน เอฟ ซี โอนมาให้ร่วมบุญด้วย แต่คุณก็ทำเป็นเหมือนกับเงินคุณเองคุณก็โกงบุญเข้าไปอย่างหนึ่งแล้วนะคะและอย่างเรื่อง ไอ้ขนมจีนเนี่ยที่ออกมาอธิบายอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆถ้าคุณทำหม้อใหญ่ๆแล้วคุณตักแบ่งไว้ก่อนที่จะเอาไปตรงนั้นนะทำได้ค่ะมันเหมือนกับข้าวที่เราหุงไว้จะใส่บาตรเราตักใส่ไว้ในบาตรก่อนเลยนะคะแยกออกไปแล้วข้าวในหม้อนั้นที่เหลือเราก็เอาไว้กิน ถ้าเราตักใส่ข้าวใส่บาตรไปแล้ว ก่อนที่พระจะมาเราจะไปจ้วงข้าวในบาตรพระเอากลับคืนมาในหม้อเขาไม่ทำกันค่ะ ของแยกไว้จะเอาไปทำบุญ คนที่จะเอาของไปทำบุญมากินเนี่ยคือเปรตค่ะ action เมื่อวานที่ ย่าอาชิเนี่ยอีย่าอาชิเนี่ยนะคะถือกระมังเหมือนชามข้าวหมาเนี่ยนะคะไปเปิดแงะถุงเขายกของขึ้นรถแล้วจะเตรียมเอาไปทำโรงทานนั่นคือเป็นของทำบุญนะคะ ไปเปิดถุงออกตักจ้วงตักจ้วงตักจ้วงมาชามโคมใหญ่แล้วก็บอกว่าเอาไว้ให้อีเถิกกิน คงเก็บไว้เป็นอาหารเย็นให้ครอบครัวอีเถิกกันนั่นแหละค่ะเอาไว้ให้อีเถิกกิน นั่นเป็นการไปเอาของที่จะทำบุญมากินนะคะกลายเป็นเป็นเป็นการกระทำของเปรตนะคะ แล้วดู action ให้ดีนางแอนเนี่ยที่จริงถ่ายอยู่ด้านหลังจะไม่เห็น action นี้หรอก พอรู้ว่ามีการจะตักไปรีบมาถ่ายเหมือนจะแฉ ให้เห็นว่ามีการ ตักของที่จะเอาไปทำบุญยักยอกเก็บเอาไว้ เขาเรียกยักยอกบุญค่ะที่จริงถ้าก่อนที่คุณจะมาเทใส่ถุงเอาไปทั้งหมดเนี่ยคุณขยักไว้ตรงนั้นไม่น่าเกลียดเลยไม่น่าเกลียดค่ะทำได้เขาทำกัน ย่าดิฉันอย่างเงี้ยอ้าวแกงขึ้นมาหม้อหนึ่ง ตักใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเตรียมใส่บาตรบางทีพระห้าองค์เตรียมใส่ใส่ถุงใส่ถุงเตรียมใส่บาตรแล้วก็เหลือไว้หน่อยไว้กินในครอบครัวทำได้ค่ะ เราไม่ได้ขโมยบุญแต่ถ้าสมมุติว่า ตักใส่ถุงแล้ว ตักใส่ถุงไปจนหมดแล้วไปลืมว่าเอ้าตายแล้วไม่เหลือยังไง เอาถุงกลับมาเททีละนิดอันนี้ทำไม่ได้ค่ะอันนี้บาปอันนี้บาปเขาถือว่าเป็นเปรตไปแย่งของที่เตรียมไว้ทำบุญมากินเนี่ยเป็นเปรตค่ะ นี่แหละค่ะมันเลยให้เห็นความอัตคัดขัดสนในนานั้น อัตคัดคอนเทนต์กันเป็นอย่างยิ่ง นั่นไง เห็นไหมคะว่าใครกันแน่ที่อิจฉาริษยา อิจฉาน้าแตอยากจะเอาวัวมาเลี้ยงบ้างอยากจะได้วัวมาเลี้ยงบ้างอิจฉาไอ้ชัยอิจฉาไอ้ซอยจุจะเอาวัวมาเลี้ยงบ้างอยากเลี้ยงวัวบ้าง ไอ้ เอฟ ซี ที่ให้วัวมาก็ไม่เข็ดนะคะไม่เข็ด จำเรื่องไก่ได้ไหมคะ ที่มีคนเอาไก่มาให้ให้เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงอยู่ได้พอพันนั้นพันนั้นเดี๋ยวก็ไปยกให้คนอื่นหมดไม่เลี้ยงวัวสามตัวนี่ก็เหมือนกันค่ะ โอกาสที่มันจะกลายเป็นไอ้ซอยจุมีสูงมาก โอกาสที่จะกลายเป็น เนื้อย่างน้ำตกมีสูงมากนะคะ ถ้าเอาไปเลี้ยงในนานั้น มีโอกาสตายสูงค่ะ แต่ถ้าให้เสือสาเลี้ยงเอออาจจะรอด แต่เราเห็นชัดๆว่าอิจฉาอยากทำตามอย่างเขาทุกอย่างเขามีอะไรฉันต้องมีบ้างเขามีวัวเหรอเขามีวัวเป็นสิบสิบตัวอุ้ยฉันต้องมีบ้างเนี่ยให้มาเลยสามตัวฉันจะเอามาเลี้ยงสามตัว มาเลี้ยงสามตัวเด็กก็ตายสามตัวค่ะ คนพวกนี้เลี้ยงอะไรไม่ขึ้นไก่ที่เลี้ยงไว้ก็ปล่อยๆทิ้งๆขว้างๆต้องให้คนอื่นเขาเอาไปเลี้ยง แต่ก่อนเคยเอาหมาอะไรมาเลี้ยงก็ต้องไปยกให้คนอื่นเลี้ยงเลี้ยงอะไรไม่รอดนะคะ ขนาดไอ้นิกกี้หมาตัวเองยังเลี้ยงไม่ได้เลย เขาเลี้ยงอะไรไม่รอดนะคะตายหมดนะ แล้วรอดูนะคะ อิจฉาน้อง อยากเลี้ยงวัวตามน้อง อีกหน่อย ดิฉันมั่นใจเลยว่าอีเถิกจะต้องอ้อนอยากเลี้ยงแพะ เดี๋ยวจะต้องมี เอฟ ซี ซื้อแพะให้มันเลี้ยงเพราะอิจฉาดำแจ๊ะดำแจ๊ะมีคอกแพะ อยากเลี้ยงแพะ ไหนไอ้พวยบอกว่าไม่เลี้ยงสัตว์ไง มันไม่เลี้ยงสัตว์จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และไอ้สามตัวเนี่ยจะเลี้ยงจนมันแก่ตายไปเลยใช่ไหมไม่คิดจะเอาไปขายลงเนื้อลงอะไรอย่างนั้นหรือ ดูกันดีๆค่ะว่าใครอิจฉาใครรอบหน้าถ้ามันไปซื้อแพะหรือมี เอฟ ซี ให้แพะนะคะ มันแล้วมันแล้วว่าซ่านอิจฉาน้องค่ะ ค่ะหนึ่งเมเดย์ออกมานั่งอธิบายว่าเรื่องเกาะกระแสมีคนหาว่าเกาะกระแสอุ๋งอิงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ดิฉันมองว่าทุกคนก็เกาะกระแสมีสิทธิ์น่ะไม่เห็นเป็นไรเลยแต่คนที่ค่อนแคะอาจจะเป็นคนที่เอ่อเป็น เอฟ ซี ตัวตึงของ พอตอ ก็เลยมาว่าเหน่งว่าเดี๋ยวนี้คือไม่ถ่ายไม่พูดถึงเรื่องลุงเรื่องป้าไม่สนใจไม่ใยดีสองตาไม่มีเหลียวแล แต่ไปพูดถึงกระแสอุ๋งอุ๋งอุ๋งอิงได้มียังมีการมาบอกว่าเนี่ยพอทำคลิปอุ๋งอิงแล้วมียอดสับมากขึ้นเหมือนกับว่าเฮ้ยตอนนี้คลิปไอ้พวยพวกเรื่องไอ้พวยไปไม่รอดแล้วเอาอุ๋งอิงดีกว่า ก็ทำได้ค่ะดิฉันแนะนำว่าตอนนี้พลายเอกชัยก็กำลังดังนะคะเหน่งน่าจะไปพูดเรื่องพลายเอกชัยบ้างนะได้ทั้งอุ๋งอิงได้ทั้งช้างอะไรแบบนี้ก็ลองดูค่ะอย่าไปเกาะกระแสไอ้พวยเลยแบบไปไม่รอดแล้วค่ะเดี๋ยวมันคุกมันก็ไปไม่รอดแล้ว รอช้อนซื้อนาดงดอกดีกว่าเนาะ หาเงินไว้ซื้อนาดงดอกถูกๆค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้เห็นไอ้จ่าจอมดูดมีแววตาที่อิจฉาไอ้สี่ทรชนไอ้สี่สัตว์นรกนั่นน่ะนะคะ ดิฉันก็เลย เวทนามันแขวนมันซะหน่อยมันจะได้เข้าไปอยู่ในแก๊งไอ้ แก๊งสี่ทรชนนั่นน่ะนะคะ ดูความอ่อนด้อย เรื่องภาษาเรื่องความรอบรู้ไอ้นี่นอกจากจะดูดคลิปชาวบ้านแล้วก็เอาไปทำแคปชั่นเวอร์วังเวอร์เวอร์อะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นคนที่สติปัญญาค่อนข้างต่ำ อวดตัวอุ้ยตีกอล์ฟอุ้ยหรูอย่างงู้นอย่างนี้เป็นแค่จ่าจอมดูดนะคะ มันบอกถึงความถ้ามันไม่โง่ไม่มีปัญญาก็คือบอกถึงความไม่ใส่ใจในพวกเดียวกันเองไม่มีความรอบรู้น้องไคโตะกับ แม่เขาเนี่ยอาญาสตอรี่เนี่ย เขาไม่ได้มาจากแดนกิมจิคุณรู้หรือเปล่าคำว่ากิมจิเนี่ย มันหมายถึงเกาหลีนะคะแต่ไคโตะกับอาญาสตอรี่เขาอยู่ญี่ปุ่นค่ะภาษาที่เขาพูดก็เป็นภาษาญี่ปุ่น ที่เขาพูดกับลูกเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นคุณฟังไม่ออกเลยเหรอคุณไม่รู้เลยเหรอว่าเขาอยู่ญี่ปุ่น แม้มาอวดรู้มัน เอฟ ซี มาจากแดนกิมจิกิมจิพ่องไตดิ พิงกิมจิพ่องไตดิ จริงๆเลยนะ คือนี่แหละค่ะ มันบอก สติปัญญาความรอบรู้ของคนมันบอกวิถีการทำงานเพราะมันเอาแต่ดูดคลิปคนอื่น มันไม่คิดคอนเทนต์อะไรของมันเองมันเลยไม่ได้มีความรู้อะไรเพิ่มเติมค่ะ กูเอาแต่เงินเอาแต่เงินเลียข้างไข่ข้างแคมแล้วกูเอาเงินเท่านั้นเองค่ะนี่คือสันดานนี่คือความ ต่ำต้อยต่ำเตี้ยสติปัญญาเรี่ยดินของไอ้จ่าจอมดูด ค่ะเรามาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะคะข่าวสุดท้ายจบลงที่กกอกนะคะเป็นข่าวของจำเลยที่หนึ่งไอ้พวยพาพรรคพวกพายูทูบเบอร์ไปกกอกเมื่อตอนเช้าก็แค่ไปเช้าเย็นกลับไม่รู้ที่ไปเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรยังไงเห็นได้ไปปีนป่ายต้นทุเรียนเห็นอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปจุดประสงค์อะไรพาเด็กๆไปไปเช้าเย็นกลับนะคะขนกันไปเต็มคันรถนั่นแหละค่ะ แต่ตอนขากลับเนี่ยไปแวะที่บ้านไร่ภูหลวงเดินเข้าไปดูจะตามหา ตานิ่มกับแม่ออฟแต่ดูเหมือนจะไม่เจอฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่าไอ้พวยจะเข้าไปถามว่าเมื่อวานนี้เน่งกับเมเดมาคุยอะไร มันอยากจะรู้ว่าเน่งกับเมเดจะมาซื้อที่มาคุยอะไรจะมาอยู่กลับมาอยู่กกอกจะมาหาที่ที่กกอกจริงหรือเปล่ามาติดต่อให้ตานิ่มช่วยดูที่ให้หรือเปล่าดิฉันมั่นใจว่าไอ้พวยมันไปเพื่อที่จะไปล้วงถามว่า เน่งกับเมเดเนี่ย มาคุยเรื่องอะไรร้อยวันพันปีมันไปมันไม่เคยได้สนใจจะแวะหา ตานิ่มกับแม่ออฟนะคะ แต่งวดนี้แวะบุกเข้าไปหาเขา น่าจะอยากรู้ว่าเมื่อวานนี้ ที่นาคาบุรีมาเนี่ย มาแอบคุยอะไรหรือเปล่า ดิฉันมั่นใจค่ะว่าไอ้พวยมันไม่วางใจ เน่งกับเมเดมันต้องพยายามรู้ว่าสองคนนี้ วางแผนอะไรยังไง ชัวร์มากเลยค่ะไอ้คนนี้มันไม่เคยวางใจใครโดยเฉพาะตอนนี้มันไม่วางใจเน่งกับเมเดเพราะรู้ว่า เขามีมากกว่าเขามีเหนือกว่าและเขามี เอฟ ซี พอๆกันและเขาอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีมันนานแล้วนะคะที่เขาไม่ได้สนใจเรื่องราวของพวกมันเขาก็ยังอยู่ของเขาได้ ไอ้พวยมันกลัวตรงนี้ที่สุดค่ะ กลัวถูกแย่งความเด่นความดังกลัวใครจะเด่นกว่ากลัวใครจะไปรอดโดยไม่มีมันนี่คือสันดานขี้อิจฉาและไม่ไว้ใจคนของไอ้พวยค่ะ